สวัสดีครับ ผมนายจตุพล เบ้าสาทร รหัสนิสิต หก สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ระบบปกตินะครับ วันนี้จะมานำเสนอ Lab แคลิฟอร์เนียร์แบริ่งเรโช นะครับ ค่า penetration นะครับ มีค่าดังนี้นะครับ แล้วก็ได้ค่า dial reading นะครับ หน่วยเป็น ดี ไอ วี นะครับ ได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ dial reading ที่เปลี่ยนเป็นปอนด์นะครับ ได้ค่าตามนี้ แล้วก็ค่าโหลดหน่วยเป็น พี เอส ไอ นะครับ ได้ตามนี้นะครับ แล้วก็ได้กราฟความสัมพันธ์ระหว่างโหลดกับ penetration นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ค่า ซี บี อาร์ at ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ได้ สิบสอง นะครับ แล้วก็ ซี บี อาร์ at ศูนย์จุดสอง นิ้วนะครับ ได้ สิบสามจุดสาม นะครับ ซี บี อาร์ result นะครับ เลือกเป็น สิบสามจุดสาม นะครับ อ่า ซี บี อาร์ ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้วนะครับ น้อยกว่า ซี บี อาร์ ที่ ศูนย์จุดสอง นิ้วนะครับ ไม่เป็นไปตามทฤษฎีนะครับ เนื่องจากเป็นค่าที่กำหนดให้ไม่สามารถทำการทดลองซ้ำได้นะครับ จึงเลือกใช้ค่า ซี บี อาร์ ที่ ศูนย์จุดสอง นิ้วนะครับ ในส่วนของรายการคำนวณนะครับ Dial Reading นะครับ ใช้ Dial Reading หน่วย ดี ไอ วี นะครับ คูณ หนึ่งจุดเจ็ดสองห้า นะครับ จะได้ Dial Reading หน่วยเป็นปอนด์ออกมานะครับ ค่าโหลดนะครับ โหลดนะครับ ใช้ Dial Reading หน่วยเป็นปอนด์หารสามนะครับ จะได้ค่าโหลดออกมาเป็นหน่วย พี เอส ไอ เนาะ แล้วก็ค่า ซี บี อาร์ ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ก็จากกราฟเลยครับ อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง นิ้วได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอามาหารพันนะครับ คูณร้อยจะได้ สิบสอง ออกมานะครับ แล้วก็ ซี บี อาร์ ที่ ศูนย์จุดสอง นิ้วนะครับ ก็ไปดูที่กราฟเหมือนเดิมครับ ศูนย์จุดสอง นิ้ว อ่า ประมาณ สองร้อย นะครับ ก็ สองร้อย หาร หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ คูณด้วยร้อยนะครับ จะได้ สิบสามจุดสามสาม นะครับ จาก ซี บี อาร์ Result นะครับ เอามาดูในค่านี้นะครับ ก็อยู่ในช่วง เจ็ดถึงยี่สิบ นะครับ ถือว่าพอใช้นะครับ การใช้งานใช้เป็นวัสดุชั้นรองพื้นทางนะครับ หรือ ซับเบส นะครับ ครับ ขอบคุณครับ